พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์บอกเราว่า มนุษย์ที่ดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูเจ้าก็จะได้ขึ้นสวรรค์เหมือนพระองค์ ความหมายของการสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ ไม่ใช่เพียงการคิดถึงการเดินทางไปในท้องฟ้าเพื่อสู่สวรรค์ แต่ยังบอกเราถึงการขึ้นสวรรค์ เมื่อดำเนินชีวิตด้วยการประกาศถึงพระองค์ เพราะการพิจารณาเพียงสิ่งที่มองเห็น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นทางกายภาพไม่ได้ช่วยส่งเสริมเรื่องของความเชื่อ เหมือนที่หนังสือกิจการอัครสาวกชี้ให้เห็นว่า สวรรค์ไม่เป็นสถานที่ที่เพียงอยู่ในท้องฟ้าหรืออวกาศ แต่ยังเป็นสถานการณ์นอกขอบเขตแนวคิดเกี่ยวกับเวลาและสถานที่อีกด้วย ดังที่บรรดาศิษย์ถูกเตือนว่า จะมัวแหงนมองท้องฟ้าอยู่ทำไม เพราะสิ่งที่พวกเขาควรทำคือ การไปประกาศถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำ คือการไถ่บาปมนุษย์ด้วยชีวิตของพระองค์ พระเจ้าจึงประทานรางวัลด้วยการทำให้พระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพ ดังนั้นการประกาศจึงเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้พวกเขาและผู้ที่เชื่อได้รับรางวัลแบบเดียวกันกับพระองค์ พระเยซูเจ้าปรารถนาจะบอกบรรดาศิษย์ว่าการที่พระองค์ทรงเสด็จมาให้คริสตชนสมัยแรกได้สัมผัสกับพระองค์ ในช่วงเวลาหนึ่งนั้น ก็เพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าการดำเนินชีวิตเพื่อจะได้กลับคืนดีกับพระเจ้านั้นต้องทำอย่างไร ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรค์ จึงไม่ใช่การที่พระองค์จะไม่ได้อยู่กับพวกเขาแล้ว แต่เป็นการไปและจะเป็นการประทาน ให้พระจิตเจ้าเสด็จลงมา ที่จะทรงทำให้พวกเขามีพลัง และได้รับรู้ถึงสิ่งที่ควรจะทำซึ่งจะต้องอาศัยความเชื่อและประสบการณ์ของผู้มีความเชื่อเพื่อจะได้รับรู้ว่า พระองค์ยังคงอยู่ใกล้ชิดกับเรา พระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพได้สอนบรรดาศิษย์ว่า พวกเขามีงานที่ต้องทำคือ นำข่าวดีแห่งพระวรสารไปประกาศแก่มนุษย์ทั้งปวงทั่วโลก ที่เหมือนว่าพระองค์จะไม่ได้เสด็จไปกับเขาด้วยตัวตนที่เห็นได้ แต่เรื่องราวของพระองค์ในพระวาจาที่จะนำพระพร หรือคำตัดสินลงโทษ ตามแต่ที่ใครรับหรือไม่รับถึงสารแห่งความรอดนั้น ดังนั้นแม้สิ่งที่พวกเขาจะต้องเจอจะเป็นการยอมรับหรือถูกปฏิเสธ แต่พระองค์ก็ยังคงอยู่กับพระศาสนาจักร พระองค์ดำรงอยู่ในการประกาศเทศสอนในพระวาจา และพระวาจานี้ก็มีอานุภาพในตัวเอง และเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนไป พระเยซูเจ้ายังคงปรากฏอยู่ และเป็นหนทางที่น่าพิศวงมากมาย พระองค์ทรงร่วมอยู่และดำเนินไปกับพระศาสนาจักรตลอดทุกยุคทุกสมัย ดังที่เราเห็นจากอัศจรรย์ต่างๆหลากหลายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจับงูได้ การไม่ได้รับอันตรายแม้ต้องดื่มยาพิษ การปกมือเหนือคนเจ็บให้หายจากโรคเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงสมัยอัครสาวก และอัศจรรย์เหล่านี้ก็ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องภายนอก แต่ยังเป็นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่แห่งความรักและการอภัยที่มีมายังเราผ่านทางพระเยซูเจ้าด้วย ทุกวันนี้เราก็ยังคงได้เห็นอัศจรรย์แห่งพระเมตตาและความรัก ทั้งที่เราได้รับและเป็นผู้ให้ต่อไปตามความเชื่อ และมีหลายสิ่งที่เราทำได้ในพระนามของพระเยซูเจ้าเช่น การที่เราสามารถขับไล่ปีศาจออกจากตัวเอง เมื่อเราปรารถนาจะทำสิ่งต่างๆตามพระประสงค์ของพระเจ้า การช่วยเหลือเยียวยาให้พ้นจากบาปที่ครอบงำทั้งตัวเราและผู้อื่น หรือเป็นการเยียวยาผู้ที่มีความทุกข์ด้วยการให้คริสตชนทุกคนต้องสืบงานภารกิจที่พระเยซูเจ้าทรงสั่ง เราได้เห็นถึงการที่บรรดาสาวกมีพลัง และเทศสอนไปทุกแห่งหน ที่เป็นไปเพราะมีความเชื่อเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิต เราคริสตชนที่มีความเชื่อก็ได้รับการหล่อเลี้ยงจากศีลศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระเยซูเจ้าประทับอยู่ด้วย พระองค์จึงยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องท่ามกลางเราทุกคน เมื่อจะทำกิจการใด ก็ให้เราได้ตระหนักว่า พระเยซูเจ้าทรงทำงานร่วมกับเราเสมอ เหมือนกับในจดหมายถึงชาวเอเฟซัส ที่นักบุญเปาโลบอกถึงความสัมพันธ์ที่ท่านมีกับพระคริสตเจ้าผู้กลับคืนชีพและเสด็จขึ้นสวรรค์ และท่านรู้ว่าพระองค์ประทานพระคุณมากมาย ผู้มีความเชื่อก็ได้รับผลอันใหญ่หลวง คริสตชนสามารถช่วยรักษาใจของผู้ที่อยู่ในสภาพแย่ โดยทำตามหนทางที่พระเยซูเจ้าทรงทำไว้เป็นแบบอย่าง และพระศาสนจักรก็ต้องทำหน้าที่ศาสนบริกรอย่างพระเยซูเจ้า ด้วยการนำพระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์ไปยังทุกแห่งหน ต้องนำทุกที่ทำให้ทุกแห่งในโลกนี้เป็นไปอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงสั่ง เพื่อจะได้มีอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดไป และเป็นการรับรองหรือทำให้งานของพระองค์นั้นยั่งยืนและก้าวหน้าต่อไป แม้ว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จสู่สวรรค์แล้ว แต่พระองค์ก็ยังคงดำรงอยู่กับเราเสมอ ไม่ได้หายไปไหน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้การเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้า ทำให้เรามีความปรารถนาที่จะได้ดำเนินชีวิตตามพระองค์ เพื่อจะได้มีโอกาสไปสู่สวรรค์กับพระองค์ ขอให้เราได้ทำตามที่พระองค์ทรงให้แนวทางไว้ ด้วยอาศัยความเชื่อ ขอให้เราได้รับผลแห่งพระพร และพระอานุภาพของพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งนั้น หันชีวาหันพระบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด